ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าจนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ตราบใดอัตภาพของข้าพเจ้ายังเป็นไปอยู่ตราบใดชีวิตของข้าพเจ้ายังเป็นไปอยู่ตราบใดอวัยวะของข้าพเจ้ายังเป็นไปอยู่ตราบใดกายของข้าพเจ้ายังเป็นไปอยู่ตราบใดข้าพเจ้าจัก นอบน้อมพระรัตนตรัย อันนี้แปลว่าอะไรนอบน้อมโดยฐานะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นทักขิเนยบุคคลอันสูงสุด ถามว่าการนอบน้อมเนี่ยไม่ใช่ไปกราบ และใจไม่ได้คิดอะไรนะเช่นในขณะที่กราบว่าเอ๊ะคนจะมองเราไหมว่ากราบสวยไม่สวย หรือกราบด้วยความนอบน้อม ใจที่นอบน้อมมีความศรัทธามั่นคงทุกครั้งที่กราบก็สมาทานในใจว่าข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมสละตนมอบตนถวายแด่พระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะไม่ปรารถนาเป็นทาสของกิเลสอีกแล้ว ราคะโทสะโมหะมันผลักดันกระแสชีวิตบงการกระแสชีวิตของข้าพเจ้าให้เจ็บปวดมายาวไกลข้าพเจ้าขอสละกิเลสออกจากใจมอบตนมอบอัตภาพถวายแด่พระศาสดานอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยจิตใจอย่างแท้จริงและจะเพียรพยายามมุ่งมั่นบากบั่นเพียรพยายามเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยให้ได้ และจะทำจิตจดจ่อเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยแบบมุ่งมั่น ในขณะเดียวกันก็จะตรวจสอบจิตใจของตนเองตอนนี้ศรัทธาตั้งมั่นมากน้อยเพียงไรวิริยะประคับประคองใจของตนเองถึงพระรัตนตรัยมากแค่ไหนสติระลึกมั่นในคุณของพระรัตนตรัยแค่ไหน สมาธิมีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเกิดสมาธิที่ตั้งมั่นในขณะที่ลึกถึงคุณของพระเจ้า ปัญญาก็คอยตรวจตราดูว่า ตอนนี้ คุณธรรมที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยอะไรข้อไหนของเรามันบกพร่อง ก็เพิ่มเติมปลุกเร้าสภาพจิตใจที่มีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว เป้าหมายเพื่อให้เกิดญาณปัญญาเพื่อจะได้รู้ปฏิบัติถูกจะได้เข้าใจในคุณของพระรัตนตรัยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าไม่กลัวต่ออุปสรรคอันตรายใดๆข้าพเจ้าไม่กลัวต่อสิ่งใดๆจะมาขัดขวางเพราะข้าพเจ้ามีที่พึ่งแล้ว มีเครื่องกำจัดภัยแล้ว ถามว่าอย่างนี้แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าสภาพจิตใจนั้นน่ะพ้นจากเครื่องพันธนาการคือความกลัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่นอกจากพระรัตนตรัยแล้ว เราบอกเราไม่ได้ไปลบหลู่ใคร ถามว่าเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีพระภูมิก็ดีเราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดา และเราไม่เคยลบหลู่เราทำบุญก็อุทิศให้และเราไม่เคยไปตำหนิ ถ้าใครยังจะเคารพยังจะนับถือ เพราะเขายังมีความเชื่อของเขาอย่างนั้น ความเชื่อของเขาก็รักษากระแสชีวิตเขาได้อย่างหนึ่งแต่เราเข้าใจว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เพราะอาศัยสรณะนั้นแล้วเขาไม่สามารถที่จะพ้นจากมหันตทุกข์ได้มหันตภัยได้จริง แต่เรามั่นคงว่าเราจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์ได้เพราะการเข้าถึงสรณะด้วยกิริยาที่น้อมเข้าไปเข้าถึง ถามว่ากิริยาที่น้อมเข้าไปนั้นคืออะไรคือศรัทธาที่น้อมเข้าไปเชื่อมั่นนะ อย่าลืมนะว่า กิริยาที่นอบน้อมด้วยกายด้วยวาจาเนี่ยอันนี้เป็นกิริยาทางกาย แต่เบื้องหลังของการนอบน้อมนั่นคือศรัทธาที่เป็นประธานเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระรัตนตรัย คือเจตนาที่เป็นประธานคือจิตใจตั้งมั่น ที่จะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยให้ได้และปัญญาที่เป็นประธานน้อมเอาตัวกุศลและเจตนาให้เกิดขึ้นลักษณะจิตที่ไม่มีโทษ จิตที่ไม่มีโรคคือราคะโทสะโมหะกุ้มรุม และจิตที่เป็นไปกับ ปัญญาคือมีความรู้ความเข้าใจในคุณของพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงแล้ว และเป็นสภาพจิตที่เป็นสุขวิบากตอนนั้นเกิดปราโมทย์เกิดปีติเกิดสุขโสมนัสตั้งมั่นเกิดขึ้นจิตใจก็ผ่องใสเครื่องพ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งหลายอันนั้นคือสภาพสุขวิบากมันเกิดขึ้นมันมีผลที่เป็นสุขเดี๋ยวนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อระลึก แล้วเนี่ยจิตใจก็มั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่กลัวต่ออุปสรรคอันตรายใดๆเลย ทำไมจึงไม่กลัวเพราะความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยถ้าจะตาย ก็ตายตรงที่ใจของตนเองยังมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยจะไปกลัวอะไร ถามว่าท่านถ้าท่านพระมหากัปปินะท่านไม่มีสรณคมแข็งแรงนะ ท่านไม่กล้าควบม้าลงทะเลนะ ทำไมท่านมั่นใจขนาดนั้นอ่ะเพราะศรัทธาของท่านถึง เราลองคิดอย่างนี้นะว่า ก็ขนาดศรัทธาในสิ่งที่มันไม่มีข้อมูลจริงคนบางคนยังเชื่อถวายชีวิตได้ เช่นบางคนเนี่ย เชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จะช่วยชีวิตของตนเองได้ก็มุ่งมั่นแล้วก็ยังรักษาชีวิตเขาได้จริงเลย ก็ขนาดสิ่งเหล่านั้นคุณยังไม่บริบูรณ์จริง หรือบางคนคิดว่าเนี่ยบางคนนะมีอยู่คนหนึ่งนะเขาไปออกรบเนี่ย เขาเอาผ้าถุงของแม่เนี่ยพันคอนะโยมนะ แล้วเขามั่นใจว่าเขากตัญญูกตเวทีเนี่ยความเชื่อมั่นอย่างเนี้ยป้องกันเขาได้จริงแล้วก็เขาก็รอดพ้นปลอดภัยได้จริงด้วย บางคนเนี่ยใช้ดินก้อนเดียวเนี่ย ใช้ไม้ ไม้ซีกเดียวเนี่ยเอามาถือแล้วให้บริกรรมเนี่ย เขายังสามารถพ้นจากอันตรายได้เลย ดูที่ความเชื่อทั้งสิ่งเหล่านั้นน่ะคุณน้อยนิดนะเนี่ย มีน้อยนิดนะ แต่อะไรเป็นตัวรักษากระแสชีวิตของเขาศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อนั่นแหละเป็นตัวรักษากระแสชีวิต แล้วนี้เรามีศรัทธาด้วยมีปัญญาด้วย กำจัดความไม่รู้ในคุณของพระรัตนตรัยได้ด้วยปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยถูกด้วย แล้วขจัดความสงสัยลังเลใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ได้ด้วย และกำจัดมิจฉาญาณะคือการรู้แบบผิดๆการปฏิบัติผิดๆได้ด้วย แล้วไม่มีมิจฉาปวัติคือไม่ปฏิบัติผิดจากพุทธโอวาทเลยทำถูกต้องทุกประการ แล้วเราเป็นผู้มีอาภระเป็นผู้มีความเอื้อเฟื้อคือเคารพพระพุทธเจ้าจริงๆเคารพพระธรรมจริงๆเคารพพระอริยสงฆ์จริงๆแบบจับจิตจับใจและตั้งมั่นขนาดนี้ ถามว่าถ้าอย่างนี้เขามั่นใจไหมล่ะ เขามั่นใจ เพราะเขารู้ว่าเขากำลังเคารพสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเลิศที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในจักรวาล ถามว่าในจักรวาลหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ มีพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นได้เพียงองค์เดียวนะ จะไม่อุบัติเกิดขึ้นได้สองพระองค์นะ ในการหนึ่งหนึ่งเนี่ย พระเจ้าไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คิด กว่าจะเป็นพระเจ้าได้เนี่ยต้องบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวไกลเนี่ย แล้วทรงเหน็ดเหนื่อยทรงบากบั่นทรงเพียรพยายามไม่ท้อถอยสมาทานในทานบารมีไม่เคยถอนเลย ทรัพย์ที่มีอวัยวะที่มีชีวิตที่มีเพียงอุปการะแก่สัตว์อื่นถ้ารักษาศีล ก็ไม่ใช่ ไม่มีทรัพย์เป็นที่สุดไม่มีอวัยวะเป็นที่สุดไม่มีญาติเป็นที่สุดและไม่มีชีวิตเป็นที่สุด เพราะตั้งมั่นในตัวกุศลศีลแม้บำเพ็ญเนกขัมมะก็ไม่มีที่สุดเพราะทรัพย์เพราะญาติเพราะอวัยวะเพราะชีวิต แม้เจริญปัญญาบารมีวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาบารมีทุกข้อนี้ระดมสุดฤทธิ์สุดกำลังนะ แล้วบำเพ็ญอย่างยาวไกลไม่ได้สัมมาสัมโพธิญาณไม่ถอนความตั้งใจ ก็มหาบุรุษที่มี จิตใจประดุจเพชรอย่างนี้นะแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วต่อมาพระองค์ทำได้จริงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้จริงและที่ประเสริฐเลิศ พระธรรมที่เดินตามแล้วทำให้สัตว์ที่ปฏิบัติตามเนี่ยพ้นจากวัฏทุกข์ได้จริง ถามว่าอย่างนี้เราจะไปหาที่ไหน จะไปหาที่ไหนอีก อัครบุคคลที่เลิศที่สุดทักขิเนยบุคคลที่สูงสุดที่สุดแบบนี้ไม่มีแล้ว ลมหายใจขาดกว่าจะได้เจอแบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้ว ถามว่าถ้าคิดอย่างนี้อย่าว่า พระเจ้ามหากัปปินะบอกอย่าว่าแต่ราชบัลลังก์เลยที่จะถวายเป็นพุทธบูชา อย่าว่าแต่บุตรภรรยาญาติมิตรบริวารทรัพย์สินทั้งหมดเลยแม้แต่ชีวิต ไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะ แต่พระรัตนตรัยมีค่าที่สุดท่านจึงกล้าควบม้าลงแม่น้ำได้ ท่านมั่นใจในคุณของพระเจ้าและม้าไม่จมน้ำเลยไหมวิ่งไต่น้ำไปได้ด้วย ถ้าเรียงเราศรัทธาอย่างเราลองโดดดูดิ โดดก็จมตุบตุบตุบอยู่แถวนี้พวกเราไม่มั่นคงสมาธิเราไม่ได้แข็งแรงอะไรเลยนะ และลองคิดดูนะว่าความมั่นคงในกุศลของพระเจ้ามหากัปปินะเนี่ย ที่เป็นอุปนิสัยปัจจยสติเป็นปัจจัยที่เป็นที่อาศัยที่มีกำลังกระตุ้นเตือนให้ม้าเกิดความกล้าหาญด้วย เห็นไหมว่า ความตั้งมั่นของคนคนหนึ่ง แล้วสามารถเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่การตั้งมั่นของม้าซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วสังเกตดูตอนที่พระโพธิสัตว์นะตอนที่ท่านจะเสด็จออกบวช ตอนที่ว่าประทับอยู่บน ม้ากันตกะ ที่นายฉันนะเกาะหางม้าตามมา พระโพธิสัตว์มั่นใจ ว่าตนเองจะต้องออกบวชให้ได้และจะต้องโดดข้ามกำแพงม้าก็มั่นใจด้วยนี่แปลว่าอะไรอ่ะ นั่นเขาเรียกว่าอุปนิสัยปัจจัยเป็นปัจจัยที่เป็น เครื่องเกื้อหนุนที่มีกำลังอย่างแรงกล้าที่ได้ถูกเพาะบ่มมาอย่างยาวไกล20 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป แล้วสังเกตดูนะว่าถ้าพระโพธิสัตว์ไปอยู่ในท้องของท่านผู้ใดท่านผู้นั้นจะต้องประพฤติคุณธรรมอย่างเอกอุเลย จิตใจไม่เคยคิดบาปเลย แล้วผิดกับเราไหมล่ะเราไปอยู่ใกล้ใครคนนั้นไม่เคยคิดบาปก็พลอยคิดบาป เห็นไหมดูบุญของเราดูกำลังของเราสิ แทนที่เขาจะคิดกับเราดีๆนะเราก็ไปพูดกับเขาดีๆเขาก็โกรธเราก็ให้ นี่ดูกำลังของบารมีต่างกันเยอะ มันต่างกันเยอะ ถ้าอย่างเราเนี่ยบางทีขนาดพยายามดูจังหวะด้วยนะดูหน้าตาสงสัยบาปไม่เกิด คงไม่เล่นงานเราแน่พยายามพูดดีๆสักพักเขาว่าไงไอ้ที่พูดมาอย่างเนี้ย เครียดแล้วนะเนี่ยพูดอย่างนี้เครียดแล้วนะดู นี่บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงว่ากำลังบารมีในตนนั้นต่ำทานบารมีก็ต่ำ เอาดูทานบารมีต่ำตรงที่ว่ามีทรัพย์ก็วิบัติอยู่เรื่อย เดี๋ยวหมดทรัพย์อยู่เรื่อย ศีลบารมีต่ำก็เดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวก็แตกแยกอยู่เรื่อย เนคขมะบารมีต่ำก็สังเกตดูที่ติดอะไรอยู่เรื่อยนะแค่ ของชิ้นเดียวยังสละไม่ได้เลย ปัญญาบารมีต่ำคิดคุณของพระพุทธเจ้าก็ไม่ค่อยออก วิริยะบารมีต่ำเกียจค้านไม่กระตุ้นเตือนอะไรหรอกใช่ไหมจะออกจากบาปอกุศลแต่ละครั้งนี่ยากมากพูดแล้วพูดอีก ท่านไม่เข้าใจหรอกว่ามีครอบครัวเนี่ยมันต้องมีปัญหามันต้องดูแล ใช่ไหมล่ะ แค่ว่าจะเดินออกเพียงแค่4 วัน 5 วันนี่โอ้โห ออกมาเช็คตลอดเวลาเลยเป็นยังไงอยู่เป็นสบายดีไหม เอาบุญมาฝากนะเดี๋ยวที่ไหนได้ห่วงเนี่ยนะ ก็จะบำเพ็ญขันติบารมีนิดเดียวเนี่ยนะโทสะมากุ้มลุมนิดเดียวก็โกรธ แล้วสัจจะบารมีพูดแล้วก็เปลี่ยนอยู่เรื่อย อธิษฐานบารมีตั้งใจแล้วเดี๋ยวถอนความตั้งใจเลย ใช่ไหม มาครั้งนี้เราจะตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยแล้วจะไม่ถอนความตั้งใจแล้วแม้อุปสรรคใดๆมาขัดขวางแม้ใครมาขู่ยังไงก็ไม่นั่นพอผ่านไปก็บอกระวังเนี่ยไม่ไหวกุมารทองเดี๋ยวกุมารทอง ฆ่าเล่นงานนั้น พอเขาไปเสร็จก็ขอยกมือไหว้แล้วกลัว ไม่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เห็นไหม บอกแต่ที่แรกแล้วเราไม่ได้ไปลบหลู่แต่ทำไมกลัวขนาดนั้นล่ะ ไอ้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เราก็เจอแต่คำพูดแบบนี้แหละ บอกแล้วว่าไม่ได้ลบหลู่แต่เราบอกว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เพราะอาศัยสรณะนี้แล้วพ้นจากทุกข์ไม่ได้พ้นจากมหันตภัยไม่ได้จริง ก็เราเจอสิ่งที่ดีที่สุดทำไมไม่ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเรา แสดงว่าเรายังไม่เจอใช่ไหม ถ้าเราเจอสิ่งที่ดีที่สุดถามว่าถ้าเขาจะให้เราเป็น รั